ตามนี่น้ำ
มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ กินข้าวป่า กินข้าวอยู่ขี้ดินพี่น้องเอ้ย ผู้สาวกำลังไปล่าปลา สาวพัด พัดก็พัด พัดหยังล่ะ สาวพัดหยัง
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
เห็นดังเรือกันเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กำลังลามปลา สาวพัฒนาบ่ ประมาณนั้นแหละ
ผู้สาวก็แห่โพด ผู้สาวก็
แห่ปันควายเนาะ
เออ ปันควายครับ
อันนี้ทีมงานสามคน
ลิงเฒ่า
เออ ลิง <laughs> มากินข้าวป่าพี่น้อง มาแล้วมากินแจ่วเผ็ดกับผัก ต้มผัก ประมาณนั้นแหละ ว่าสิมากินปลาว่ะ ปลาสองตัวเท่านั้นเลย โอ้ สาวบ้านเพิ่นมาหาอยู่หากินพี่น้อง เขตนี้เป็นเขตหาอยู่หากินของคนเป็นประชาชนเขตบ้านนาหาว นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็ผู้สาว <laughs> ลามปลา จักโตปลาเนี่ยเบิ่ง อึ๊บ แนมบ่เห็นบ่ หมดเท่านี้เนาะ
หมดสามโตบ่
สามโตเท่านั้นแหละ ปลาสามโต
ได้น้ำมันน้ำต้ม ปลาสามโต
แต่ผู้งาม ผู้สาวก็แห่ แต่ผู้สาวอะ
ท่านถือคอยดู ชุกยิงแขวกินวันในป่า เอ้ย บ่แม่นสมมติ
เอาหัวลงก่อนเลย เฮ็ดเอาหัวลงก่อนเลยหั่นนะ เอาหัวลงก่อนแม่ เฮ็ดหลายโมดแม่ เอาหัวลงก่อน <laughs> เนี่ยสาวพัฒนาพี่น้อง สาวบ้านนาหาว แว่นผู้บ่าวบ่ ผู้บ่าวให้บ่ ผู้บ่าวมั่นบ่ นี่ ย่างยบใหญ่ๆ แบบนี้มันจึงไปได้ เออ แบบนั้นแหละ เออย่างยบใหญ่ๆ
สาแม่พาเจ้า เนี่ยเบิ้งแม่นี่
บ่เห็นแล้วของเจ้าฮะ
รับ
เวนผู้บ่าวบ่ละผู้บ่าวมันบ่ ฮะ
พอแหวนคือคู่พออันหนึ่ง
บ่ว่า
สอนเฮียบอก
จะทื่อละน้องมา
มันละจะสิ
นี่ ตั้งมาลิ้นหั่นนะไปหามาลิ้นหั่นนะ จะเทื่อละ
บางทีก็มานอนก็
นอนแถวใด
ไปแก๊กบ้านนึงไปแก๊กหลวง
อ๋อ
ค่ะ
สาวๆเอาแล้วเอาหัวลงก่อนเลยล่ะ เอาหัวลงก่อนเลย
โอ้โหก่อนเลย สาวดาวเด้อ ใครสนใจ
สาวดาวบ่สาวสา
ใครสนใจทักมาเลยเด้อ โสดเด้อโสดเด้อ
มีเพจบ่
นี่ ผัดกะเพรา
โอ้เฮงขนาดเลยน้ำพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดขั
อ๋อเบิ่งเธอนี่
วข้าม พี่น้องมันสิเป็นธรรมชาติขึ้นมาอันนี้สิเป็นหน้าสายน้ำสูด ต้นไม้ธรรมชาติงามหลาย ภูผาป่าไม้อุดมสมบูรณ์พี่น้อง นี่สิเป็นน้องๆสาวๆอยู่บ้านนาหาว เพิ่นจะได้มาเล่นน้ำแล้วก็มาท่องเที่ยวนำ มาประมาณ7-8 7คน
อะไรนะได้
เต็ม โอ้คนหนึ่งอยู่ขึ้นพี่น้อง อยู่ไกล
แท้
โอ้สาวติมอยู่ไกลสาวติม
ตุ้ยแม่นแล้วแท้
ใส่
ส่งช่วงนี้นะมาเต็มเลย
เบิ่งดูฮะเอา
ไม่เดียว เหนียวป่ะดิวะ เหนียว
ใช้ตัวตะแคร่เบิ่งดูฮะ
ยังไง อ่ะ นั่นแขนนี่
อูแทบก้น
บีบดูฮะมันกระไดบ่
บีบกระติ้ง
ตายบ่ค่ะ
ตายกระต่ายสิเนาะ
มันอันนั้นมันแม่นไข่น้ำบ่ ไข่น้ำ เฮ็ดยางขึ้นเนาะพัฒนา
โว้
ฮะ
เป็นไรนั่นทำให้
พัฒนาเป็นยางขึ้นเนาะยางขึ้นเบิ่งเนาะ ไป
มันนี่สดสุดปอด
เอา
สดเด้อสดเด้อสดเด้อ
โซด
เป็นค่าหากันมาเด้อ
เหือจักพี่น้องเหือจักกำลังมา
ใช่ก่อนเยอะ
นี่พี่น้อง ชาวบ้านเพิ่นจะลงมาแต่ หาอยู่หากินเขตเทิงพี่น้อง เนาะลงมา อันนี้น้องๆอาบน้ำ
แจ็คดัง จับเลินนะจ๊ะ
<laughs> ขามันเหือนัก
อะไรบ่เห็นคือลง
กิน
หาแว่นเด้
มานอยู่บ่ <laughs> สาวบ้านเพิ่นมาแต่หาอยู่หากินพี่น้องเขตบ้านนาหาว ผู้สาวเกียมมอง เกียมลงไปไล่ทางใต้พี่น้อง สาวสาคนผู้งาม
เบิ่งอะไรนี่ได้สติ้งเลยนะ เบิ่งสติ้ง
พามันดูหามีก็ ไปพาน้องๆไปหากินแถวใต้พี่น้อง ก็จะครึมๆนึงมีอากาศ
แม่หมวกน้องแก
โอ้มีบอมละบ่ได้ใช่นะ
กันไหนฟ้ายัง
ไอเขียวคือเก่า
นั่งอยู่นี่เป็นตึงกำลังหัวได้
ทีมงานหาปลา ได้แต่พอเจ้ว บ่ได้พอปิ้ง
น้ำสติ้งมั้ง
น้ำตื่นขนาดน้อง น้ำใส ไปซื้อแถวพบเดือเนาะพบเดือเขาเอามากเนาะ มันมีซองแง่เลย
อ้ายบ่าวลาวเทิงนี้หากสาวผู้ไทยน้องคืองามจับใจสาวผู้ไทยคืองามแท้นา อ้ายได้มาเห็นหัวใจเต้นตื่นภาวะสาวผู้ไทยคนสาแต่อ้ายนี่นะเป็นบ่าวลาวเทิง
ใช้ไปตาตามมันแม่ขึ้นต้นไม้กะ
ลาอยู่
อ้ายบ่าวลาวเทิงนี้หากน้องจริงใจ
เอ้า
หักน้องนางกว่าไผ
ตั้งเบาไล่
น้องสาวไฟอยากได้เป็นเมีย
บ่แม่นมักเดือได้พี่น้อง มักเดือบ่ บอย
สู่อื่นแสนอายบ่ได้ขอ
มักวักบ่นี่นั่นเขียว
อยากได้น้องมาเป็นเมีย
มักกวักแม่นี่บ่แม่นมักเถื่อได้
คงสนุก
แม่นบ่
เออ
หัวใจ
อยู่นั่นจะมักเดือนะตัวหน้าน่ะมักเดือย่างไปบ่
แต่ตัวอ้ายดำนาอ้ายกำคือกาแต่ใจอ้ายนี่นะข่าวเหมือนดังสำ
มักกวักก็บ่เป็นกิน
ยันมันผมถือ
ลี อ้ายได้กับน้องคืออายุสิหลายปีถ้าได้น้องคน
โอ้อยากหย่าบ่
เด็ดนะคนมางามๆนึงกินน้ำเมาบัดไอ้
ดี อายุหลายปี บ่เท่าเลย
ไปโรงพยาบาลไม่ทันนะ
ถ้าได้เป็นเคยสาวผู้ไทยที่นี้
เนาะ
โรงพยาบาลขึ้นดีๆโรงพยาบาล
แจ่วเผ็ดหนูก็มี
แดงหมดเลย
นี่ก็กันมีมือต่ำ
เหนื่อย
น้ำของหูจะระบาด
บ่ว่า
ก็ระบุมีมือยังว่ามีมือ
นั่นตู้กระตำเลยนะหันตำแจ่วกินข้าวในโต๊ะก็พอตำ
มาหูเลยบอกนี่ก็ดี เจ็บใจเลยขับเรือลงไว้เด้อ
ตีนน่ะเน็ตไว้แต่มาตาย
เนาะ บ่ ถามหาไผ ใช่ว่าบ่มีผู้บ่าว
จำตัวนั้นมั้ง พัฒนา หนึ่งแสน
<laughs> มันเรือกับโคจากมือ
ผมน่ะมัน
คมบ่ ช่างมันอย่างไรแท้
หนักพงอยู่นั่นแพะ
โอ
แต่ตาย้ไป
ยเนาะ
หลดเขียว
มันหมายก็นะยันคนฮู้จักอย่าคนบ่ฮู้จัก
อยู่คนละเบื้องอ่ะคุณ
นุ่นเดิม
บ่อนบ่อนก็ได้ บ่อนผักกลุ่มหลาย แม่นนะ
โดนจะพังมาละ
เนี่ยก็ไม่มีมัน
ทางนั้นมั้ง เนื้อเนี่ยมานี่เพื่อนเราตัวนี้
มันเลยดูคนเด้อ ที่มักเดือนเนี่ย เอาซิมนู่นล่ะ แซ่บบ่
แทบไปเลยขม
คมบ่
ไม่แม่เพื่อนอ่ะ
มันบ่มีมือตำเนี่ย
แซ่บอยู่บ่ล่ะ แซ่บหรือบ่แซ่บ
<laughs>
หืม
จ้าก็รักคือเดียว
อารมณ์ดีนะเจ้าเนาะ
เอ๊ะ กล้องมันเป็นอะไร แต่งานทอดจน4 โมงก็ยังอัง
โตแล้วบ่มีไปชังพาแต่หัวนั่นแหละ คือสิ บ่ได้นอนจนหัวแหละสงสัย
บ่เห็นคนหัวหัว หัวพ่อจะพัฒนาขนาดนี้ หัวพ่อพัฒนา
คือวานแต่งหัวเขาหัวเว้นนี่เนาะวานนี่เนาะ กินส้มจำอยู่ถึงหัวเหือเนาะ
ซิม คุณพ่อยินกลิ่นประเทียบ ดันดัง
กรอบเนาะหมากอันนี้เนาะ
เนี่ย
ไปท่านผู้ชม จะเดินทางไปต่อไป กกเดือ ก็จะมี ต้นไม้ซ้อนและกาไม้ไผ่ โซ่ข้างทางจะเป็นต้นไม้ซ้อนไม้ไผ่เป็นธรรมชาติงามหลายพี่น้อง อันนี้สิเป็นวิวตอนขาลง สิมีกล้วยป่าเด้ พวกพี่น้อง เป็นงัวน้อย ย่างข้ามแกง กำลังย่างข้าม ว้าตัวน้อยพี่น้องมาหาได้ ตัวน้อยขนาดเลย เด้ยอด ไปกลุ่ม อันนี้จะเป็นทีมงาน